น้องมึงนี่มึงนี่มึงนี่ปาดปาปาดโอ้ย sleep here tonight จ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้ะไปหาเห็ดจ้ะแต่ว่าด้วยเวลามันค่ำเนาะ5 โมงแล้วย่างก็คงบ่ทัน อัดซองมาเลย Cannot power, cannot, cannot.
No, it's too.
Give me your hat. อึบปลาอึบมา สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะตอนนี้มาหอดโคกแล้วมาอยากมาหอดสามเก้าก็พอแล้วจ้ะนี่เบิ่งป้าค่ะปลาแห้งเบิ่งนี่นี่เก็บ3 ปีก็บ่หมดจ้ะเบิ่งทรงละใหญ่แห้งบ่เป็นใหญ่แห้งงามแห้งค่ำแล้วก็มาจากช้อปปิ้งเลยนี่พากันมาเลยจ้ะจังบ่มีเวลาเมียนเลยจ้ะนี่จ้ะน้องปาดป้าเอ้ยเบิ่งนี่ป้าป้า In that area จอนเอ้ยอึ๊บ You can search นะ No problem นะจ๊ะนะบ่อยากย่างย่านเหยียบจ้ะบอกย่างปาดนี่โอ้ดเบิ่งนี่เบิ่งนี่ปาดปาด look this one big ขาหักย่างมาก็เจอเลยจ้ะเปาะดีดีดอกนี่จ้าเขาก็บ่ต้องเอาขาเอาแค่นี่โอ้ยนอนบ่หลับดอกจ้ะต้องมาก่อนที่มันสิค่ำนี่ตรงนี้ Two step เนาะบ้านเนาะ immediately นะเนาะ when we walk in เนาะบ้านเนาะเจอเลยจ้ะแจ็คพอตแจ็คพอตพ่อใหญ่บกล้าย่างย่านเหยียบนี่ปาด You see some?
Yeah.
โอ้อยู่ทำไมหมานจังเปิด เปิดจอนจอนบางนี่จอนช่องช่องเอ้ยนี่ You see a lot?
No, no, just small one.
อ๋อ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่จ้า ชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะ สิเมือแล้ว ดอกก็สวยสวยมาก นี่ไงป้า Left from them เนาะ Yeah. โอ้ย ให้ด้วย ไหนคะ อ๋อ นี่ไง สองดอกสวยมากเลย นี่พี่น้องจ๋า หนึ่งดอก <laughs> นี่ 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 จอน จอน นี่ไง สามดอก สี่ดอก ห้าดอก โอ้ย เยอะ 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 มืดก็มา ไปรักจ้ะ ตึกน้ำหลายโพดจ้ะ พอดี พอดี นี่ โอ้ ป้า ว้าว ปาดติโท นี่ I think along here นี่จ้าทุกคน นี่จ้า เหลือจากเขา นี่ไงป้า ป้าเอ้ย นี่จ้า ทุกๆคน ส่องหา มาวันนี้เขาก็อุ่นใจได้มากับป้า ไอ้มาผู้เดียวก็แนมซ้ายแนมขวาเด้อ
It's not finish.
เนี่ย หนึ่ง สอง โอ้
Ah, yes.
ดึง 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 ปะ
Allez.
ปาด โอ้ด ปะ ปาด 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 นี่จ้าทุกคน โอ้โห ดึงจ้ะ ดึง อื้อหือ นี่จ้าทุกคน ดึง โอ้ย อื้อหือ everywhere พี่น้องเอ้ย เสียดายมาค่ำ มาใหม่มื้ออื่นจ้ะ ได้กลุ่มนี้อีกจักหน่อย Be careful เด้อ ป้า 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 don't move, move that way, don't move, don't move, don't move. โอเค เหยียบจ้ะ
Le limite.
เออ Just the time นะมันเนาะ ปาดพี่น้องจ้ะ Just the time นะป้าเนาะ
Yeah.
ถ้ามาช้าอีกอาทิตย์หนึ่งนี่บ่ได้แล้วจ้ะ เวลาของมันเลยนะนี่ ปาดตัวนี้ จนเละอะ เต็มเป๊ะเลยอะ โหย เหยียบครึ่งหนึ่งจ้ะ เก็บครึ่งหนึ่ง อื้อหือ <laughs> We walk <laughs> ปาดปะ ปาดปะ ปาดติโท โอ้ย เป็นไง เละตุ้มเป๊ะมาก โอ้โห สวย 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 ตัวนี้ดอกโอเค อือหือ ปาด ปาดเอ้ย เขาเจ้าเหยียบจนหม่น ลาวเหยียบไป ไทยเหยียบมาจ้ะ ฝรั่งเหยียบไป ไทยเหยียบมา เบิ่งนี่ปะ อือหือ พี่น้อง หม่นอุ้ยปุ้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องจ้า โอ้ ตาย ตาย นี่ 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 นี่จ้ะทุกคน โดนวอกนะ ได้ฮับซ้ำจ้ะ นี่ เบิ่งนี่ นี่ นี่ ปาด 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 10 minutes, 10 minutes. ปาด เคยบอกเลยจ้ะ เห็ดชนิดนี้มันเปราะ มันเก็บขางามบ่ได้จ้ะ มันหักเนาะ โอ้โห โอ้ย พี่โทพี่ตัง <laughs> เหมือนแล้วพี่น้อง กลุ่มนี้มันกลุ่มใหญ่เนาะ นี่ นี่จอน ปาด พี่น้องเบิ่งนี่ ปาด เสียดายมันค่ำเนาะ เงินมาใหม่จ้ะ The back. เก็บจ้า เก็บ พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย finish นะ นี่ปะ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย ปาด โอ้ย พี่น้อง มันน้อยจ้ะ ขามันน้อย ขาน้อยแล้วก็เลือกเอา Can you hold for me? อ้ายคิดว่าอ้ายสิเมือแล้วเด้อจ้ะเด้อ 6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาใหม่เนาะ หลายแฮงขนาดเลย เบิ่งแป๊บเดียวปัดทาง นี่ พี่น้องเบิ่งนี่ นี่จ้า อ้ายขออนุญาตเมือก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไป
<laughs> Là là, exciting, hein?
ป้า cannot leave that. ป้า ไม่ no, no, no. พี่น้องจ๋า กำลังสิเมือ ปาติโท อภิโท งาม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  เอาก่อนเถาะ ไผสิว่าข้อยบ้าก็ซ่าง นี่ข้อยมักจ้า พี่น้อง ข้อยมัก เบิ่งนี่ ดอกงาม เบิ่งนี่พี่น้องจ้า เบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ ป้าเฒ่าเอ้ยป้า ป้าเอ้ยข่อย Can I sleep here?
Big one, huh?
ป๊าด นี่ค่ะทุกคน มันน้อยกว่าหรอกเนาะ ก้อนใหญ่เลย นี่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  นี่จ้ะทุกคนจ้ะ ป๊าด ป๊า ป๊าด โอ้ย พี่น้อง โอ้ย เบิ่งนี่ นี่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  พี่น้อง เบิ่งนี่ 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 ป๊าด ป๊า ป๊าด โอ้ย sleep here tonight จ้ะ เอาเต็นท์มานอนจ้ะ แคมปิ้งจ้ะ ได้ camping here นะจ๊ะนะ <laughs> พี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่ง ป๊าด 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 ป๊าด
God. Incredible. <laughs> You will never imagine this. It's disturbing.
ป๊าด พี่น้องจ้ะ เบิ่ง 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 นี่ค่ะทุกคน โอ้ย ตาย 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 ข่อยสิเป็นบ้า เป็นบ้า อ่ะ เลือกเอาจ้ะ big big one เลือกได้แล้วก็เลือกนะจ๊ะเนาะ จ้ะ มาว่ากัน นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ เขาสิว่าเฮ็ดหยังสองผัวเมียนี่ งุ่มๆ เออ ลองมานี่ นี่จ้ะ เบิ่งนี่จ้ะ ลองมา Come here, John. ปาด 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 พี่น้อง ปาด พี่น้องจ้ะ โอเค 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 ไปอ่ะ ปาด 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 Start from here, here. พี่น้องเบิ่งนี่ ปาด Maybe we continue tomorrow ป๊า
Yeah.
Look, look, look. โอ้ย ตาย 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 ไป ไป พี่น้องเอ้ย มันมืดแฮงแล้ว บ่ไหว บ่ไหว เดี๋ยวใช้เวลาย่าง only that area.
Yeah.
พี่น้อง พี่น้อง บ่ได้ บ่ไหว ไปก่อนเด้อ บ่ได้ เพราะว่ามันค่ำแฮง ใช้เวลาย่างอีกประมาณ 20 นาทีพุ้นได้นี่ บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายสิมาแต่เช้า นี่จ้า ตาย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  สินอนหลับบ่น้อ You think I can sleep tonight, John?
But you will dream about that, huh?
น้องมื้อนี้ป๊อด มีแต่งามๆ นี่จ้าทุกคน โอ้ย หักซ้ำ น้องมื้อนี้ พี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่
โอ้ย
โอ้ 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 ป๊าด ป๊า โอเค แดงแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ป๊า พี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่ เต็มอยู่ ไป Go home, go home ป๊า ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ ฮะ ของอีเวิงเด้อนี่เด้อ ของอีเวิงเด้อนี่ ห้ามยุกยักจ๋ามา พี่น้องจ๋า เมือก่อนเด้อจ้าเด้อ หลายโพด ไปไปไป เบิ่งนี่ อุ้ย จอน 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 จอนเอ้ย ข้อยสิบ้าตาย ไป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 
This is a paradise for you, huh?
Yeah. Tomorrow I come at 5 o'clock. Where is the bike? Oh,
Oh, yeah.